สบายดีพี่น้องสบายดีสัมปดายสวีดัสสวัสดีเบื่สุขสุขคนสู่มองสุบอนพี่น้องเลยพบพอกันบรรยากาศคือโอ้เป็นช่างนี่สบายดีพี่น้องสบายดีสัมปดายตอนเศร้าพบพอกันในบรรยากาศฝนตกกันใหม่พี่น้องเลยฝนตกเมื่อคืนนี้น้ำหย่อยใส่คาปี่อักอยู่ แต่ว่าเมื่อคืนนี่พี่น้องเลยพี่น้องเอาคือว่าลัางคาเฮื่อนเขาสิไปเลยในคืนนี่นแห้งอะไรพี่น้องเลยมาแบบพายุอันคอนาโดะนะพี่น้องแบบอ้ยเฮาทั้งที่เฮ้านะ่ะนอนนอนรับแล้วทั้งรับทั้งฝันพี่น้องมันมานั่นเสียงวูบโลดมากนะหลังจากมาเขาเดียวพี่น้องมาเสียงบูบบูบบูบูๆๆๆๆๆมาลเลยก็ปุดเลยเขาเดียวไปเลยหาย เสียงดีงนี่แต่เสียงบ่เบิมไปพี่น้อง oh. เอาขีดเอาร่างคาเฮือนอาสิหายแต่แท้วะใครแต่มันมาบ่โดนมามันมาปองเลยพี่น้องเอ้แต่ว่าถูก,ถกปีนะมันมาอยู่ตลอดปองนี่แหละมาปองปอง,ปองนี่แต่สอบเพื่องอันสอบเพื่องแถวแม่เมื่อคืนนี่พี่น้องเลยไปแบบว่าคนละที่เ,เลยต๊ไปแถวทงไฮทงหน้าผมแหละเท่ากับ ตกใจเวอรพี่น้องเข้ากับขีดวายางตื่นทั้งทั้งที่เข้านอนรับนี่บุ่มมาเสียงอุ้มโหลดข้าวเดียวเสียงโล่งทงวันรีบปรือว่าไปแห่งใดเสียงบุ่มไปพี่น้องมันเกลายดพายุแล้วดูรอดนะมันเป็นตะยานพี่น้องเู้โอ้โอเป็นตะยานแหงเพราะว่าทุกปีนะ่ะมันมักมาเน่นี่นนนพี่น้องเไยมาเนี่ยน,นี่นะมันแบบว่าเป็นจักษิวันใดคือเขตลุลมหรือว่า เป็นทรายลม่ยยมมาเลยทรายไฟทรายมันมาเลยปีนี้ฮะก็เห็นปิดเธอเนี่แเลยพี่น้องเขาก็คิดว่าอยู่ซังตอนแรกเพราะว่าลมแหง้งลมสิเ่ามันหมุนแบบคล้ายๆพายุอย่างนั้นแหละพ่อนาโดนั่นแหละเป็นต้ายานเป็นต้ายานขนาดพี่นอ้องเลยใครเดี๋ยวมันมาเธอเดียวแล้วก็ไปเลย ขามันมาขามันอยู่เฮิงๆเนี่ยพี่น้องรังคาเฮือนปูย่างแต่ย่านขนาดแต่ยาน,น,นาแต่ยาน,ยานเบื่งเป็นปอกนิ้วโอ้ดอกคูณเป็นเลยเรื่องเรื่องขากาลิ ดอกคูณเนาะเลี้งหอดละดูมาเ,เยมลยแต่ว่าบได้นั่นแหลมาเบ่งเป็นปอกนี่งนี่ไหไฟโอ้ยจัดแน่อไปูกข้าดิปูก <c ười> ไฟในหุนะนะไฟวน บอกเ้เบอกบก็คือเอานเาหนอยนเอานเอาบอกเานหงอปอไดดียิปุได้เลยเนี่ยแล้วแล้วแหละบอแล้วแล้วดิเองานไหมเอาบออันนี้กเป็นเห้ามเปุห้ามาม้มไเออูดียไหม่วหนม่น่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออ อันเดียไปจับ้ามไหมอันใชู้ไดมไดนี่ใส่ในมอนนะี่น้อยเป็นมอนเป็นเสือนนแหละใส่เสือใส่เสือเสือใเสือใมอใส่เสือใส่เสือใมอนเลยห้ามตอแรกก็ต้องไปไปตากห้าไม่มอเอาจับมอเอาับมอเอาจักไม่ใช่บา นะคือผูกก็ได้บ่คือผูกกันได้เป็นยังคือผูกมั้ <c oughs> เป็นูกเป็นปอกนี้อนะ่อนเยเป็นการเป็นผูก <c oughs> เ,ปเป็นผูกพิการทางทางหูไปหอ,อกทางหูเหอนกับ แล้วก็ทางพิการทางคำว่าเอาเป็นกคำว่าพันว่าบโเป็นไปเนาะบางคำบอกว่นเห็นยังโปเปก็โปเปกอนเป็นกคำว่าบอคอยเป็นพไนได้ก็คือว่าวว่าวว่าบกแจ้งไปเนาะเดี๋ยวว่าเป็นการซื่อสารก็คือทางปากเป็นเบาเป็นเดาปากเงาไปเลยซื่อสารก็ได้เต่าแมงเป็นสีอ่อนอาไม้กินพวกแกงไปเนาะไมนได้บมดลาย เพิ่นไปเพิ่นมามาเอาทามมาแต่ใส่มาแต่หาน้ำใหม่เสี่ยวเอาหน่อไม้ให้กินเนาะตำเขาเบื่อเลยแล้วขาเบื่อจะแกงหน่อไม้พี่น้องเลยเสี่ยวเอนหน่อไม้บะบ่แกงมันบ่อลายอ๋อเอาอ๋อเอาจะเอาหน่อพวกบตำเขาเบื่อคุณฮาลายแค่ก็หาหรือบุได้ลายคุณคือหนูแก่ก็ขายขวบขวบแกงแล้วพี่น้องเยปลอดลายมันไดเอาพอดีอันถั่วอหนึ่งพอดีเลยนะ นี่ลอยพี่น้องเอ้ไม่นุ่งง่ายๆแกงหน่อไม้ผพาบุร้ายไปได้ปุนณีอันนี้ก็ใส่อู่มาพี่น้องให้กินข้าวนังกันอ่าพี่น้องนะดน้องกินข้าวนังกันแกงหน่อไม้เลยพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้เอาอีกแล้วแกงหน่อไม้อีกแล้วแต่ว่าไปไหนไลยเพื่อได้กินแบบกระเบิดพี่น้องไพดับแต่ว่าดนี้ยังบัมาอยู่ พูดพูดกับไพอย่างนี้นเบ็ดกรเลือน้อยเดียวมุญน่งใสบหญหนั่มาเล่นข่ามาเอาเล่นแชทท่นพี่นี่เนยังไงแจ๊กบุญย่มาปนหนอเลยนี่ก็แล้วว้าวอาหารดีนะมึอนี่

เปชิวฮ้อนๆนอเอยิงก่อนจะลวกคุณบอกว่าหยกโควิดได้กินกินฮ้อนๆเอาแต่จะักนั่นน่จะลวกบ่ลวกโควิดบ่ไอ้เอ ไฟบามากมก็ม่ยอมนอคิดน่ากจะร้องไส้เลยพาไผมมาเพื่อไมากมเลยไม่ทัดเบอร์าาลันเด้เมื่อร่วยนี่ยคุณเบอร์ไหนช้างเบอร์นี่มเต็ม

Thời gian vào khoảng ba để Tôi mũi mượn Tắm mượn tắm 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 Thắng thắng tắm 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 phải,

นอนไรแบบนีแเกเนาะแต่ดมันแคมครับเขาปิดไว้เนยมันเป็ไร้ลไยลายลเงเงี้ยนี่ขนดน้นะุ่ยังเนาะก็ถือว่ ไ,ไปกับผมมายมากเตืาอยู่ดีไม่แหง้งคนน้อยพระจาจากโรคภัยไข้เจ็บพรจะาจากโควิด -19